มาเบิ่งความงามธรรมชาติของผักเด้อค่ะ ปลูกไว้เนาะค่ะ หน้าหนาวเนาะค่ะ ผักกุยช่ายเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไว้ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ ลมหนาวได้ค่ะพี่น้อง ตามด้วยผักสะระแหน่ค่ะ หรือว่าผักเสริมนะคะ ปลูกใส่ถังนี่ค่ะ เพิ่นมัก นี่บ่ งามงามค่ะ ใส่ปุ๋ยธรรมชาติเนาะค่ะนี่ งามอีหลีเด้อค่ะ งามอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ธรรมชาติเนาะค่ะ แล้วก็ดอกแคแดงเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกแคแดงเนาะ เห็นบ่ เห็นบ่คะ เห็นบ่เนาะ เห็นดอกแคแดงบ่คะ ดอกแคแดงเนาะค่ะเนี่ย เต็มนึง เป็นยาเพิ่นว่า มีน้องส